สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ อีกรอบนะฮะชมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยมุกเด้อ วันร้อนๆช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศใกล้ค่ำ เมฆครึ้มๆ ฝนฟ้ากำลังตกลงมา ตอนนี้อ่างเก็บน้ำห้วยมุกน้ำเยอะมากนะฮะ ผมไม่มั่นใจว่า คลื่นมันดีหรือเปล่านะฮะ ชมบรรยากาศกันนิดนึงครับผม สวัสดีท่านที่เข้ามาด้วยไม่รู้ใครนะฮะ วันนี้วันพักผ่อน อีกวันหนึ่ง ขี่รถชมบรรยากาศนะฮะ อ่างเก็บน้ำห้วยมุกคำชะอี มุกดาหาร เมื่อกี้แบตหมดนะฮะ วิถีชีวิตคนที่นี่ฮะตกปลานะฮะ ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว สวัสดีสี่ท่านที่เข้ามานะฮะ ไม่รู้มีใครบ้าง สวัสดีห้าท่านบรรยากาศสดนะฮะนะครับ ใครที่อยู่คำชะอี หรือมุกดาหารน่าจะรู้จักถิ่นนี้ดี สวยไว้นัดมึงไม่มาสักที รออยู่ กี้หาปลาได้ปลาเผาละ สมัยก่อนตรงเนี้ยน้ำล้นเนี่ยผมจะมุดเข้าไปข้างล่างนะฮะ โผล่ขึ้นมาเพื่อหาปลาตรงเนี้ย น้ำมันจะล้นมันจะพาปลาล้นลงไปด้วยมันจะมีอุโมงค์เข้าไปนะครับ ผมก็จะมาหาส่องเอาปลาเอากบอยู่ข้างล่างนะฮะด้านล่าง มันจะอยู่ตรงโน้นเนี่ยฮะจะเป็นอุโมงค์เข้าไป ตอนเด็กๆก็หากินกันอย่างนี้แหละสวัสดีพี่ฟิตด้วยนะครับ โอ้นี่มีผู้สาวน้อยด้วยน่ารักด้วย ผู้สาวมัธยมไหมเนี่ย มีแต่ผู้สาวน้อยน่ารักเนี่ยสาวๆ มึงไม่มาอ่ะเอ้ยบอกว่าให้มา หาปลา เมื่อกี้สาวน้อยเอ้ยมีหนุ่มด้วยหรือว่านัดเจอกับสาวหรือเปล่าไม่รู้ว่า ทักทายนะครับ อันนี้
สวัสดีครับ
น้องโฟกนะฮะลูกพิชาตินะฮะอันนี้น้องมาร์คลูกอภันธ์นะฮะน้องชายผมนะครับ สวัสดีพี่ต้อมณรงค์ฤทธิ์ด้วยนะครับ มีใครมั่งไอ้นัทเข้ามาแล้วเดี๋ยวพาไป อันนี้จุดเริ่มต้นนะฮะบ้านผมอยู่ข้างล่างนะครับ นานๆผมมานะไม่ได้มาที่นี่ก็ จริงๆก็มาทุกปีขึ้นมาดูทุกปีอะฮะแต่ว่า ได้กลับมาอยู่ไม่ได้มานานมากๆเลยตั้งแต่อายุ10 กว่า ก็วิถีชีวิตของคนเรามันเปลี่ยนไป ผ่านไป เราก็ต้องปรับตัวตามกาลเวลา เอาขอยิ้มสวยๆของสาวน้อยคำชะอีนะครับโอ้โหดูมีสาวๆด้วย สวัสดีน้องใหม่ด้วย เป็นไงมั่งนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานละว่างๆเข้ามาที่บ้านข้าวเปลือกหน่อยนะ วันนี้อยู่มุกดาหารบ้านพิธีเนี่ย ดูบรรยากาศฝนตกปล่อยๆเมื่อกี้ เมฆฝนกับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำห้วยมุกนะครับ พี่ๆเขาตกปลาหน้าเขาเรียกปลากระโถนหน้า ที่ ปล่อยน้ำนะฮะหน้าประตูระบายน้ำลงไปเพื่อปล่อยน้ำลงไปให้กับ ชาวนาชาวบ้านนะฮะได้ทำการเกษตรนะครับได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะผมพูดไปก็ไม่รู้ว่าเบาลมมันแรงหรือเปล่าก็ขับมอเตอร์ไซค์ด้วย เรามีอะไรดีในถิ่นฐานกำเนิดบ้านผมผมก็อยากให้เห็นนะฮะอย่างน้อย เพื่อนๆหรือว่า พี่น้องคนที่อยู่แถวนี้ได้เข้ามาดูก็จะได้คิดหายคิดถึงหรือว่าได้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ตรงนี้ผมอยู่กันตั้งแต่เด็กๆนะฮะอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ แต่ก่อนเลี้ยงวัวให้ปู่เลขนะฮะให้ปู่ที่เนี่ยคันชลประทานมันจะเอียงๆเราก็จะปล่อยวัว กินแต่เราก็เด็กๆก็ไปหาปลาตามทุ่งนามั่งหายิงกระปอมมั่ง หางูมั่งหาอะไรตามหาปลามั่งตกปลา ซ่อนแยงมั่งนะฮะก็ตามภาษาของ เขาเรียกว่าเด็กชนบทเนาะ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่ตั้งแต่ใช้วิถีชีวิตแต่ก่อนกลางคืนเนี่ย ช่วง6 โมงเนี่ยผมก็จะถือเบ็ดขึ้นมาคนละ2 คันกับไอ้โชคเป็นเบ็ดใส่ปลานะฮะแล้วก็ เอากุ้งมาตก เอากุ้งมาตกปลาปลาบูนะฮะ พอเห็นตัวปลาบูแล้วก็เอากุ้งหย่อนใส่ปลามันก็จะงับงับงับแต่ก่อนปลาบูเยอะมากที่นี่นะฮะ มอไซค์รถไม่ค่อยมีนะฮะแต่บ้านผมมัน ชนบทอยู่นะฮะ ที่นี่ครับชะอี มุกดาหาร สวัสดีอาพงษ์ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนเหลิมโอ้ยฮันเดสวัสดี สาวมุกเด้อ วิภาพรบุญเที่ยงนะใช่ใช่ สมัยเรียนเลยเรียนประถมด้วยกันเนี่ย เรียนโรงเรียนบ้านหนองเย็นดง แบตจะหมดอีกเอ้าชาร์จไม่เข้าหรือไงวะ แป๊บนึงนะฮะดูก่อน18% อ๋อเพื่อนมุกบอกว่า กลับบ้านมามูกินปลาปิ้งอ๋อกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน มากฐินที่อุบลแล้วก็เลยมาที่บ้านที่มุกดาหารต่อ แอบดูเขาฉายหนังสดหรือเปล่าสมัยเด็กชอบแอบดูเขาฉายหนังสดตามป่า <laughs> วิถีชีวิตเด็กๆนะฮะ ชาวบ้านทำ เผาหญ้าเผาอะไรตามรั้วบ้านนะครับ สมัยก่อนตรงนี้ไม่มีบ้านคน ตรงนี้จะเป็นป่ามันจะเป็นหลังโรงพยาบาลนะฮะ ตอนนี้ถนนตันใหม่4 เลนนะฮะผ่านมาทางบ้านผมเลยผ่านที่นาของอาผมนะฮะตรงที่ที่ผมมานอนวันนี้แหละ นี่ฮะ จุดนี้สวยนะฮะ คำชะอีเนี่ยไม่มาไม่รู้แน่นอนดูบรรยากาศนะฮะตรงนู้นจะออกหลัง อันนี้ถนนตัดใหม่ฮะสวยเลย นี่ถนนทำใหม่ มันจะเป็นออกไปหลังโรงพยาบาล คำชะอีนะฮะ มีน้องมาวิ่งออกกำลังกายนะฮะ ดูวิวบ้านผมนะฮะ เอาสวัสดีครูติ๋วครับ โอ้ยเนาะ เป็นจังไดเด้ เสร็จแล้วบอกงานอยู่โรงเรียน นี่ให้ดูบรรยากาศมุมสูงบนถนนนะครับ เบิ่งทุ่งนาโน่นนะฮะข้างบนที่เราเห็นขาวๆนิดๆนั่นคือชลประทานที่เราขับรถมาเมื่อกี้นะครับ คุณน่ะเห็นบ่ อ่างเก็บน้ำนะฮะ แถวนี้มีบ่อมีปลามีนานี่ปลาเยอะนะฮะแถวเนี้ย เดี๋ยวคิดก่อนนาใครวะตรงนี้ หน้าไผ่หนอคิดก่อน แต่ก่อนชอบมาขโมย กินโน่นกินนี่กับเขาโหบรรยากาศกำลังสวยนอนขโมยกินผลไม้ หอยปังบ่มีดอกเฮ้ย เขาบ่ได้ลงชลประทานหรอกญาติแก้ว เขาไปซ่อนแยงละเมื่อกี้เนี่ย ได้ปลาเผาละ8-9 ตัวได้ปลาตะเพียนเผาล่ะ บรรยากาศตอนถนนยังไม่เปิดนะฮะตอนนี้เป็นถนนที่เขาทำยังไม่เสร็จ เป็นถนนที่ตรงไปถึงกาฬสินธุ์เลยผมจะใช้เส้นนี้แหละกลับนะฮะ สวัสดีพี่เล็กด้วย กูจำหน้าไผ่ก็บ่ได้บัดนี้ จำบ่ได้ว่ามีหน้าไผ่เนี่ยโอ้ บ่อปลาบ่อกบ ธรรมชาติสรรสร้าง บ้านสวนเธอมองบ่เห็นว่ะ สันบ่ได้ ย้อนไปหน่อยหนึ่งเนี่ย โอ๊ตโอ๊ตบอกโอ๊ตมาเด้อมาบ้านไอ้ทีมาบ้านเด้อเฮ้ย ผมมาบ้านบ่ไอ้ทีมาซ่อนป่าได้เลย ปลาขับคลองกับปลาตะเพียน อันนี้ห้วยมุก เดี๋ยวให้เบิ่งมา ลำห้วยเด้แต่ก่อนนี่ยิงหนูแถวนี้ล่ะแต่ก่อนเลาะลำห้วยยิงกบยิงหนูเด้ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วมันก็งามแหละเนาะ แต่ก่อนหาปลายิงกบยิงหนูแหละเลาะห้วยแต่ก่อน โน่เมื่อกี้ที่เรามาซ่อนแยงมองเห็นนะฮะนี่เลยนี่เลย นี่เลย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 ตรงเราซ่อนแยงนะฮะตรงกลุ่มต้นไม้เนี่ย อันนี้ก็มีโอ้ ปลาหนึ่งใส่เบ็ดอะ ลมบ่อยๆเนี่ยน้ำเริ่มลดคราวนี้ก็กบละใส่กบใส่เบ็ดกบ บ่เมื่อบ้านบ่เฮ้ยโอ๊ต ไอ้ทีมาอุบลไอ้ทีก็เลยมาบ้าน บ้านฉัน คำสะอีมุกดาหาร แต่ก่อนแถวนี้ผมเนี่ยผมใส่เบ็ดหาปลา ไปหาขโมยแตงโมเขากินตอนเด็กๆเขาปลูกแตงโมอยากกินก็ไปขโมยเอา เราก็ไม่ได้เอาเยอะเอาลูกสองลูกพอได้กิน ขึ้นบ้านนะฮะ นี่ มีคลองชลประทาน ผ่านมานะฮะ ปล่อยน้ำมาจากห้วยมุกเด้อ ลงมา แม่เสี่ยวเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮ้ย เปลี่ยนดิแถวบ้านเราอ่ะ โอ้เธอบอกมาเว้ย นี่เมื่อกี้เราซ่อนแยงตรงนี้นะฮะบรรยากาศ บ่อที่เราซ่อนแยงนะฮะ ขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านละ เมื่อกี้พาไอ้น้องโฟก อันนี้ขึ้นท้ายบ้านนะฮะข้างบนบ้านขึ้นทางโน้น เหมือนจะมีแขกมา เพลงขึ้นรถลุงทีเลยมาแล้วโอ้ยพวกหลอกกูนี่หว่าไอ้ย่าไปเพลงลุงพาไปเล่นน้ำมาแล้วไปเพลง เพลงขึ้นรถ ไปเร็วขึ้นรถเลย เพลงเร็วๆไอ้เพลง ไป ไม่ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนไปดูบรรยากาศเร็วๆเดี๋ยวมันค่ำก่อน เดี๋ยวมันค่ำก่อนข้างหน้าข้างหน้า นี่ ไอเพลงมาพอดีเลย สวัสดีน้องบีด้วย ฮะยังไม่ลงไปซื้อ คุณอาสวัสดีครับ โอ้มาหมดเลยวันนี้ไอ้น็อตก็หลอกผมว่าไม่มา ไอ้นัทด้วย อ๋อไปด้วยบ่ฝนตกดี สิไปบ่ไปได้อยู่บ่ เอาเพลงขึ้นข้างหลังให้น้องขึ้นนี่ มา มา มาเร็ว ใส่ เอามาขึ้นมา บ่ใส่หมวกบ่ เอาพาโอ้มันขึ้นแน่ๆ ไปไปไป เดี๋ยวลุงทีจะพาไปเที่ยวไปเพลง
เขาบอกว่ามาจะได้กินเบียร์
พาโอ้โหนี่พาสามทหารเสือเลยเนี่ย นี่ใครเนี่ย <laughs> ใครเนี่ย นี่ไง นี่ไงหมิวเนี่ย ใครอยู่ข้างหลังน้องเพลงสวัสดีค่ะ อันนี้ลูกพี่น็อตนะครับลูกพี่น็อต ไปลุงทีพาไปเที่ยวไปดูบรรยากาศด้วยหมิวกินข้าวยังลูก ขึ้นไปอีกรอบนะฮะ นี่ดูบรรยากาศทุ่งนา บื้อ ดู สวยไหมเพลง เมื่อกี้ลุงทีเพิ่ง ช้อนปลากันได้เต็มเลย มาไม่ทันแล้วได้บอกว่าไม่มา
แม่บอกว่าให้แกล้ง
โอ้โหหลอกลุงที ถนนมันอาจจะไม่ดีนะฮะถนนนี้ตั้งแต่สมัยผมอยู่แล้วไม่ได้ซ่อมเลยมั้งเนี่ย ซ่อมไปก็พังไป โอ้สาวหมิวฝนตกแล้วลูกดูนะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ สวยไหมเพลง เล่นน้ำมั้ล่ะ
มา
เดี๋ยวไปดู ลุงทีเล่นตลอดแต่ก่อนยังเด็ก
ตอนแรกแม่บอก
เมีย วเมีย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 ว ช่วยไหมลูกช่วยไหม ช่วยไหมครับ ไหนไหนไหนหมิวยังออกกล้องไหมหมิวยังออกกล้อง สวัสดีค่ะ เฮ้ ยิ้มหวานหน่อย บรรยากาศสวัสดีพี่รินด้วยนะครับสวัสดีหลายๆท่านที่เข้ามาน้องเอียนดงโมโมแมน มาน้องเอียนดงเฮ้ย หลายๆโอ้ยลูกหมิวน้องหมิวอยากเข้ากล้อง ยิ้มหวานยัง โอ้ยิ้มหวานยัง เฮ้แต่ก่อนผมอ้าว แต่ก่อนเข้าไปหากบในรูนี้นะ มันจะเป็นรูขึ้นไปน้ำมันจะล้นนะครับ ขึ้นมาอีกรอบนะให้ดูอีกรอบให้ดูอีกรอบวันนี้พาหลานสาวพา น้องเพลงมาด้วย น้องเพลงเคยขึ้นมายังลูก ยังไม่เคยมาบ้านลุงทีใช่ไหม พี่เนทมาหลายรอบแล้วพี่เนทอ่ะ พึบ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  ดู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  ฟึบฟึบฟึบ เขาเรียกอ่างเก็บน้ำห้วยมุกนะฮะ แต่ก่อนสมัยเป็นวัยรุ่นใหม่ๆชอบพาผู้สาวมา เล่นน้ำที่นี่นะฮะ มาเล่นห่วงยางแต่ก่อนผมเอาห่วงยางมาให้เขาเช่าที่นี่ของอานะฮะ ก็มาเล่นห่วงยางผู้สาวก็มาแต่ก่อนนะฮะ สมัยก่อน สวยไหมเพลง ดู ตะวันกำลังคล้อย นั่งดีๆลูกจับรถลูกลูกเหมียวเดี๋ยวค่อยเก็บลูก ดูบรรยากาศ น้ำเยอะไหมเพลง นี่ชอบไหม ชอบไหมน้องเพลง เล่นน้ำก็ได้นะ ดูเด็กๆจะมาเล่นน้ำดูนะ เขาตกปลาด้วย โอ้ยฝนมาเฮ้ยทันปะวะ <laughs> ให้ดูนะครับฝนกำลังมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขับไปดูว่าฝนมันจะถึงเราไหม ตะวัน สวยนะฮะชอบมาถ่ายรูปตอนเย็นๆ เข้ามาที่นี่นะครับ สมัยก่อน ไม่ได้ถ่ายนะมายืนดู เอาบรรยากาศนะ ประภาสีเทศเพนน้องเพลงบอกว่าแม่ให้หลอกลุงที ใช่ไหม แม่ให้หลอกลุงทีว่าพากลับสระบุรีแล้ว ที่ไหนได้มามุกดาหารนี่เอง อันนี้ฝนกำลังตกนะฮะก้อนเมฆก้อนนี้ พอดีแหละพาเด็กๆขับอ้อมกลับบ้านพอดีนะฮะ ม้วนบะเหมียว ชอบไหม นี่ สมัยเด็กๆลุงทีมาเลี้ยงวัวตรงนี้หรอก ตรงชลประทานเนี่ยมาเลี้ยงทุกวันนะปิดเทอมนะ มาเลี้ยงให้ปู่ เล่นน้ำทุกวัน แต่ก่อนแถวนี้ไม่มีบ้านคนนะฮะแต่ก่อนทุกวันนี้ก็ คนก็ย้ายออกมาสร้างบ้านมาอยู่ตาม พื้นที่สวยด้วยบรรยากาศดีแต่เป็นป่าหน่อยนะฮะ ปากบตีมิวย่านในที่อยู่ โอ้บรรยากาศฝนตกทั้งบ้านห้วยทราย กับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พอดีว่า พรุ่งนี้มีงานแต่ว่าคงไม่ได้ไปงานให้เพื่อนไปแทน ชลประทานชุดสวยไหมเพลง เล่นน้ำปะล่ะ
ไม่รู้
เล่นปะล่ะจะพาไปเล่น
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่แม่
ถ้าจะเล่นก็ไปเปลี่ยนชุดเลยหมูหมิวเล่นน้ำไหมลูก หมิว ลุงทีพาไปเล่นน้ำชลประทานไปบ่ ไปไหม เนี่ยผมชอบตรงนี้นะฮะมันเป็นลงมอ สวัสดีไอ้เกียรติเนาะน่าจะเป็นไอ้เกียรติทศพลนะฮะชูแพงแม่นแล้ว หนุ่มหล่อที่ลงเล่นก่อนหล่อมาก ไอดอลเลยความหล่อนะฮะ ยังเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาเด้อครับชะอี มุกดาหารนะฮะตัวเมืองอยู่ตรงโน้นนะครับ ที่เห็นเสาๆโน้นนะฮะนั่นคือตัวเมือง คำชะอี พรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับนะฮะพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับสู่ สระบุรีมีเข้าร้านจริงๆเข้าร้านวันอังคารแต่ว่าน่าจะลาร้าน แล้วก็ไปเข้าวันพุธพฤหัสศุกร์ผมต้องไปเล่นที่จันทบุรีกันต่อนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทัวร์ครบแล้ว พาน้องเพลงพาจำบรรยากาศชนบทใช่ไหมเพลง บ้านลุงทีชนบทไหม <laughs> จุกู โอเคครับขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ คิดถึงบ้านก็ได้เห็นบรรยากาศก็หายคิดถึงนะฮะ มันเวลามันก็ผ่านไป ทุกๆสิ่งอย่างมันก็คงไม่เหมือนเดิม อยู่ที่เรานะฮะจะทำตัวของเรายังไงจะทำให้ชีวิตเราเป็นยังไง ขอให้ทุกโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ